ลูกอะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไป อีกทำอีกวิธีหนึ่งไปญี่ปุ่นมาไปไหว้พระมาครับก็หวังว่าจะมีเขาบ้างเพราะว่าเห็นเพื่อนหลายคนบอกว่าเอ้ยไปลองไปไหว้พระดูบ้างอะไรเงี้ยคือคือด้วยความความเชื่อผมก็คือ เครียดไปอะขมักเขม้นไปมันไม่มีมันแบบ มันมันไม่ใช่แบบ ทำทำโปรเจกต์ไงครับมันแบบมันเรื่องธรรมชาติอะไรเงี้ยก็เลยไปไหว้พระให้แบบเอ้ยจิตใจมันสงบผ่อนคลายเข้าใจธรรมชาติ
อันนี้คือ
มากขึ้นอะไรเงี้ย
ธรรมชาติ ไปแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ได้ผล
ถ้าจะ เพิ่มวิธีทางวิทยาศาสตร์ผมว่าคงยังดีกว่าเพราะว่าด้วยความที่สงสารเขาครับแล้วก็ยังคิดว่ายังไหวอยู่นะ
มีปรึกษาคุณหมอบ้างไหมครับตอนนี้
ครับผม มีครับก็ได้ไปตรวจมาแล้วทั้งคู่นะครับก็ไม่มีไม่มีเรื่องโรคเลือดไม่มีเรื่องลูคีเมียไม่มีเรื่องทาลัสซีเมียไม่มีอะไรเลย
ญี่ปุ่น ตอนนี้ก็เรียกว่าลุ้นกับน้อง
ได้หมด อ่าใช่ครับลุ้นอยู่ครับแล้วก็ญี่ปุ่นเพิ่งกลับด้วยครับ จริงๆผมอยากได้ผู้ชายครับอยากได้เพื่อนขี่ม้าเที่ยวเล่นผจญภัยกันแต่ว่าคุณก็อยากได้ผู้หญิง อยากแต่งตัวเหมือน
อยาก
<laughs> อย่าว่าไสยศาสตร์เลยครับคือ พึ่งตัวเองอีกครั้งแต่ลึกเข้าไปถึงจิตใจนี่ครับก็พยายามไม่เครียดพยายามไม่แบบ ไม่แบบ ไม่ตั้งเป้ามากอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากให้มันมันผ่อนคลายอะไรเงี้ยมีเมื่อไหร่ก็มีครับ
แต่เอาจริงๆก็
มีครับแต่จะออกอากาศได้จริงๆเหรอครับ น่าจะออกอากาศไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาอะไรพี่
<laughs> ก็เขาบอกว่าไม่ต้องเครียดครับสบายๆแล้วก็คุณหมอก็ บอกมาเป็นแบบว่าทฤษฎีมากก็คือนับวันเอาอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
นับวันเอาผมก็ผมก็นับนะครับ
อืม
แต่ก็นับทุกวันเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่ามันยังไง
นี้
ถ้าเกิดสมมติว่ามันแบบมันไม่ได้ผลจริงๆเราจะใช้วิธีทาง กิฟอะไรอย่างเงี้ย
วิทยาศาสตร์
อ๋อก็ถ้าปรึกษาคุณหมอแล้วคุณก้อยเขาไม่ทำให้คุณก้อยเขาเจ็บมากก็ทำถ้าเขาสบายใจก็ทำแต่ว่าถ้าเขาต้องเจ็บต้องแบบต้องฝืนอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรผมว่าถ้างั้นมันจะดูเห็นแก่ตัวไปนิดนึงครับ
นี้จะปล่อยธรรมชาติอีกประมาณเท่าไหร่พี่
สามเดือน สามเดือนครับสามเดือนคุณหมอก็บอกว่าอีกสามเดือนถ้าสามเดือนไม่ยังไม่มีก็อาจจะต้องไปไปตรวจคือตรวจฝ่ายหญิงมาแล้วก็อาจจะเป็นตรวจฝ่ายชายบ้างไปตรวจอสุจิอะไรเงี้ยครับว่าอาจจะไม่แข็งแรงหรือว่าอะไรเงี้ย อาจจะไปนั่งทับของร้อนบ่อยหรือว่าอะไรเงี้ยเลยไม่ค่อยแข็งแรงอะไรเงี้ยครับ
ปีหน้ามีทางเป็นไปได้ไหม
คือ ผมก็แพลนว่าถ้าปีหน้าไม่มีก็ ก็มีสองทางคือต้องพึ่งวิทยาศาสตร์หรือไม่ก็ไม่มีเลยก็อยู่กันแบบ แบบนี้เป็นพ่อแม่วัยรุ่นตลอดกาล
นอกจากที่จะไปไหว้มาแล้วเนี่ยมีที่อื่นที่จะไปอีกไหม
ครับ ก็เดี๋ยวมีคนแนะนำว่าให้ลองไปหาแพทย์แผนจีนดูครับ คือตอนแรกจะไปฮ่องกงแต่ว่าตอนนี้ฮ่องกงไม่สะดวกจริงนะครับ มีเหตุมีอีเวนต์เยอะมากเลยที่ฮ่องกงครับก็เดี๋ยวอาจจะแบบไปหาหมอแม่ที่มีมีคนแนะนำที่เยาวราช
อ๋อเป็น
อาจจะเป็นเรื่องการฝังเข็ม อะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดครับผม
เรียกว่าตอน ตอนนี้ปรึกษาทุกหมอเลยไหมคะ
ครับ ทุกหมอเลยครับ มีหมอดีๆไหมครับ แนะนำได้นะครับ